สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับเฮามาอัปเดตหลังเวทีล่าสุดปาดพี่น้องความกว้างระหว่างทางยางครับสำหรับรถรถปั่นไฟกับเวทีครับประมาณหนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรหลังเวทีเขาแคบอีหลีมือพี่น้องสิได้อยู่ในในนี่นะครับเต็นท์ที่เขาจัดให้มาดูกันเออโค้งเพชรคือเป็นสันเอาบาทเลย <laughs> มันเลยครับหันใจมาช่วงนั้นมันนี่เนาะ
เนี่ยไปทางใดก็อึด
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ทำอะไรเขียนเพลงหรอ
โอเค
ให้ขึ้นไปหน่อยได้ไหมอยากดูเพลงยังพอ
อยากรู้อยากรู้อยากเห็น
เพลงยังนี่
เข้ามาไวๆรีบมา
อ๋อเพลงอันนั้นบ่
เอิ้นคน
เอินคน
<laughs>
พ่อเขาเขียนเขียนหนังสืองามแท้
เข้ามาไวๆรีบเอาไวๆเดี๋ยววันตะกี้เป็นจังหวะสะพอบอกทุกคนอยากข้างบนล้วนเล
เมื่อคืนน่ะบ่ที่ว่าร้องเมื่อคืนน่ะบ่หรือเปล่าอันนั้นอันนั้นเพลงยังพ่อ
บอก บ้านลอง
เมื่อคืนไหมเมื่อคืนห้องเพลงยังเมื่อคืน
ขึ้นสาวพบรักที่ชัยภูมิ
แต่งโดนไปพ่อเมื่อคืนเพลงเมื่อคืนม้วนม้วน
เพ่ง เพ่งเก่าสงวนศักดิ์
บ่
สาวเมืองชัยภูมิเลย
ม้วนม้วน
บอกทุกคนขอบอกทุกคนอยากข้างบนล้วนเล
มักตัวหนังสือพ่อเขียนพี่น้องนี่คือลายมือคนอายุเจ็ดสิบหกครับงามงามผู้ละคนสั่นเลยเด้ย่าผมเขียนสั่นเลยเด้
นั่งแน่นอยู่
เห็นบ่เห็นบ่สั่นเลยพี่น้องเบิ่งนี่ลายมืออีพ่อแหลมงามพร้อมเด้
มา
นี่ขนาดบ่ได้คัดเด้นี่ขนาดคัดสิซ้ำเลยนี่
มาหาเฮ
ยอมอยู่ป๊าดสุดยอดขีดนี่คือหยังบ่เอาบ่
ไหน
นี่ไหม
เออ
บ่เอาบ่
ไหนตัวใด
นี่ไหมนี่ไหมขีด
เออกากบาทไม่เอา
วิธีการเขียน
เข้ามาหาเฮเข้ามาหาเฮเข้า ให้ อย่ามัวหันเหจักช้า เข้ามาให้ อย่ารังเลชักช้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แคบแฮงพี่น้องเอ้ยทางหลัง
กำลังแต่งหน้าตา สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังแต่งหน้าตา รอท่านเข้ามา แมวล่ากำลังมัน
นี่อ่ะ กินเพลงอื่นคนครับพี่น้อง เอาไปลองตอนแมวล่าเนาะพ่อ
เออ ถ้าผ่านประตูอยากอยาก รู้ถามก่อน
โอ้ยพี่น้องมีฮอดค่าค่าผ่านประตูพู้นเดะ
อืม
<laughs> อยากรู้ถามก่อน พามาเบิ่งเลยพี่น้อง อืมอุปกรณ์เฮ็ดบั้งไฟ
เธอรู้ถามก่อนถามให้แน่นอน คิดว่า คงต่ำกว่าพัน
<laughs> มันบ่ส่ำกันเนาะบอกบ่ได้
<laughs> แน่นอน
เบิ่ง เอ็ม วี เจ้าของเล่นไปนี่ คนมีกระแสนี่เบิ่งไป
หืม บ่
แน่ ปล่อยเลยเด้มื้อเช้า
มันเป็นไง
ฮ้วย สุดยอดตั่วเนาะ
เอ้
จ้าแม่น
ร้อยสองร้อยทุกคนไม่ว่ากัน
ภาพ สวย เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง แสนวิวเลยเด้พ่อ
โอ้
แสนวิวเลยเด้ ธรรมดาเด้พระเอก เอ็ม วี นะครับพี่น้อง <laughs> มีกระแสโอ้โอ้ยคนมีกระแส ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามกันแล้วกันครับ ฝากผลงานเพลง
ร้อยสองร้อยทุกคนคงไม่ว่ากันละ
ฝากผลงานเพลง ฝากผลงานการเขียนของผมนำ
มาเต้นอามาเต้นอาหารมันมัน
ครับ หูป่ะนี่ ผมเขียนได้เพลงนี้พ่อ
เฮ้ย
เพลงนี้ละ
ก็วางสันเลย
ฮะ
เออ
ผมไม่ได้นอนสามมื้อเนี่ยผมว่ามันบอกว่าอ้ายผมจะอยากมีอยากเฮ็ดเพลงพุ่นนะ อยากเฮ็ดเพลงมือมือเล่นอยู่บ้านอุ้งอิงน่ะแม่มือวันที่หนึ่งพฤษภาพฤศจิกาที่ผ่านมานั่น
นำกันหน้าเวที
มันว่าย่างมาบอกผม ผมก็เลย อดตาหลับครับ <laughs> ตลอดสามมื้อแฮงแต่บ่ได้พักผ่อนนี่มันบ่ค่อยได้มันคิดบ่ค่อยออกเนาะพ่อ
ดีอยู่ ดีอยู่
ก็เลยบืนบืนเอาให้มันจบๆเพราะอยากเห็นเห็นน้องมันตั้งใจอยากเฮ็ดเพลง
พ่อเขียนพ่อเขียนอินดี้ว่าเป็น
ครับเข้าใจอยู่แต่เวลาแต่พ่อเขียนเพลงลูกทุ่งพวกจังหวะตะลุงนี่ม่วนๆเนี่ยผมมักมัก บ่บ่มักหยังดอกมักลายมือพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคนลายมือเจ็ดสิบหกแหมพี่น้อง
ขอบพระคุณทันทีคุณจุนเจือ
นี่ไหมพวกนี้ อันนี้เอาบ่นี่
ใช่ละขีดบ่
บ่มีขีดเอาเอามันบ่
เอาเอาตัวนั้น เอา อันนี้
พ่อเบิ่งจังได๋ตัวใดมันต่อใดต่อใดซะเด้ คนละเพลงบ่นี่แม่นบ่
อันนี้ขอเมียมีเมียหน่อย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> พูดน่ะแต่ละชื่อธรรมดาเด้
เฒ่าเอ้ยเฒ่าอยากเว้าอันหนึ่งให้ฟังจักสิเว้าเรื่องหยังคอยแต่ฟังเว้าหยังมาโลด
นี่
เฒ่าเอ้ยเจ้าอย่าเฝ้าโกรธคอยขอโทษเจ้าเด้อเมียจ๋า เฒ่านี่เป็นที่แปลกๆไปเสแตกเหล่าใสจังมาเนี่ยโอ้ยบ่แม่นจังสั่นเดี๋ยวนี้นั่นข่อยมีปัญหาข่อยหาเวลาสิเว้านำเจ้าเนี่ย
<laughs> นี่ธรรมดาที่ใด
<laughs>
ขอเมียมีเมียน้อย
แต่ว่าเออ ขอเมียมีเมียหน่อย
ธรรมดา ถ้าฟังคืนนี่สิแล้วสิร้องคืนนี่บ่นี่แรงนี่ หรือสิท่องก่อน
แต่ว่าแล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสเนาะ
อืม
ถ้าฟังกันแล้วกันครับสำหรับผลงานเพลง เอิ้นเงิน เอิ้นคน เป็นเพลงเราเอาไว้ร้องเอิ้นคนช่วงแมวล่าครับพี่น้องครับ ถ้าฟังกันแล้วกันครับฝากติดตามนำกันแล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับฝากพี่น้องติดตามผลงานเพลงของน้องเงาะน้อยกันแล้วกันครับผมพระเอก
ขอบพระคุณท่านที่อุดหนุนทุกคน
เอฟวี นี่นี่ สำหรับผลงานเพลงคนมีกระแสครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมขออนุญาตเบิ่งพ่อแหลม เขียนเพลงต่อก่อนโอเคครับสวัสดีครับ